คันแรกที่ผมจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับ นั่นก็คือรถบำรุงทางหนัก รบน.นะครับ หมายเลข 042 ซึ่งเป็นของกองบำรุงทาง แขวงหาดใหญ่นะครับ เป็นรบน.รุ่น DHW-400 หมายเลข 08 นะครับ ตามทะเบียน ข้างรถต้นฉบับนะครับ คันนี้ก็จะเหมือนรบน.รุ่นใหม่ๆนะครับ ที่การรถไฟแห่งประเทศไทยจัดซื้อมานะครับ ก็คือจะมี ลักษณะถ้าเทียบกันได้เห็นภาพได้ง่ายที่สุดนะครับ ก็คงจะไม่ต่างอะไรกันมากกับ รถโบกี้ข้างต่ำนะครับ ที่มีการติดตั้งห้องขับ นะครับ แล้วก็มีพื้นที่บรรทุก ตอนกลางนะครับ แล้วก็จะมีด้านท้ายนะครับ เป็นลักษณะเหมือนกับเครน สำหรับ ยกของหรือยกอุปกรณ์สำหรับงานภาคสนามนะครับ เช่นยกไม้หมอนหรือยกอุปกรณ์ใดๆก็ตามนะครับ ที่ เกี่ยวข้องกับ สายงานของฝ่ายการช่างโยธานะครับ หลักๆคันนี้ก็จะเป็นม้างานหลักในการลากจูงรถงานนะครับไป เข้าสู่งานภาคสนามในสถานที่ต่างๆนะครับ โดยตัวรถ รองรับ ขอบพ่วงแบบอัตโนมัติ แบบที่การรถไฟแห่งประเทศไทยใช้กันนะครับรวมไปถึง ระบบห้ามล้อนะครับก็เป็นระบบห้ามล้อแบบลมอัด 100% เต็มนะครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้ นะครับสำหรับรบน.ที่เป็นม้างานสำหรับทีมงานในวันนี้นะฮะ สำหรับคันต่อมานะครับก็จะเป็นรถ เกลี่ยหินหรือกน.หมายเลข3นะครับ ผลิตโดยบริษัท Plasser & Theurer นะครับ รุ่น PBR 202 นะครับที่คาดว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยโดยฝ่ายการช่างโยธานะครับ นำเข้ามาเมื่อประมาณปี 2527 นะครับ ก็คงเป็นรถเกลี่ยหินคันแรกๆของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับที่ การรถไฟจะซื้อมานะครับ หน้าที่ของมันก็ตรงตัวครับ ก็คือจะมีอุปกรณ์ในการเกลี่ยหิน โดยเฉพาะเกลี่ยหินทางข้างนะครับเพื่อให้ได้ระดับ กับคันทางรถไฟ ที่จะใช้ในการเดินรถนะครับ ก็จะมีในส่วนของอุปกรณ์เกลี่ยหิน มีไฮดรอลิกควบคุมนะครับ จากส่วนของห้องบังคับการนะฮะ ตัวมิติตัวรถนะครับถ้าเทียบกับ รถเกลี่ยหินรุ่น PBR 400R ที่ใช้เป็นหลักในปัจจุบันนะครับก็จะดูไม่ค่อยต่างกันมาก นะครับ แต่ว่าดีไซน์ก็จะดูค่อนข้างที่จะ มี เหลี่ยมมุมตัวรถเยอะนิดนึงนะครับโดยเฉพาะเหลี่ยมมุมตรงห้องบังคับการนะฮะ ก็จะมีกระจกหลายบานหน่อยนะฮะ อุปกรณ์ขั้นพื้นฐานของตัวรถนะครับก็ดูไม่ค่อยต่างกันนะครับก็เป็นรถที่ใช้ระบบห้ามล้อลมอัด และมีการติดตั้งขอบพ่วงอัตโนมัติเช่นกันนะฮะ น่าจะเป็นขอบพ่วงอัตโนมัติแบบเบลเยียมนะฮะ นี่ก็คือส่วนการทำงาน ของตัวรถเกลี่ยหินนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์เป็นไฮดรอลิก เป็นกระบอกแล้วก็มีสาย อาจจะเป็นสายควบคุมไฮดรอลิกนะครับยึดโยงมาตลอดตั้งแต่ห้องบังคับการนะครับจนถึงตัวส่วนทำงานนะฮะ เมื่อสักครู่นะครับจุดที่ผมให้ดูเป็นจุดที่ใช้ในการเกลี่ยหินทางข้างนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คาดว่าน่าจะเป็นจุดที่เอาไว้ใช้ในการเกลี่ยหิน โดยเป็นการเกลี่ยหินโดยรอบของตัวรางรถไฟทั้งสองด้านนะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์เป็นแผ่นเหล็ก2ชิ้นนะครับครอบลงบนราง2เส้นนะครับ สำหรับคันต่อมานะครับก็จะเป็นรถอัดหินนะครับหรืออน.หมายเลข1นะครับก็ยืนยันได้เลยว่าคันนี้คือรถอัดหินคันแรกของการรถไฟแห่งประเทศไทยเลยนะครับที่ ดำเนินการจัดซื้อโดยฝ่ายการช่างโยธานะครับ เพื่อยกระดับการทำงาน ด้านโยธานะครับโดยลดการใช้แรงงานคน โดยใช้เป็นแรงงานเครื่องจักรแทนนะครับ ซึ่งจะให้ผลลัพธ์งานออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงกว่านะครับ คันนี้ก็เป็นรถอัดหินรุ่น Unomatic 0716 GS นะครับ ซึ่งคาดว่ารุ่นนี้นะครับการรถไฟประเทศไทยแทบไม่ได้มีการใช้งานแล้วนะครับ โดยปัจจุบันคาดว่าจะใช้ระบบ ตัวรถอัดหินนะครับคาดว่าจะเป็นรุ่น 0916 CAT นะครับ อย่างที่ผมเคยรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับก็ลองเข้าไป รับชมกันได้นะครับ เอาเหมือนคันนี้เหมือนจะมี nameplate ด้วยฮะ คันนี้มี nameplate ครับผม เป็น nameplate ของบริษัท Plasser & Theurer นะครับ ผลิตในปี 1983 หรือปี 2526 นะครับ โดยประเทศออสเตรีย ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่ใช้ในการอัดหิน หรือตัว tamping machine นะครับ ก็จะมีส่วนที่ใช้ในการ อัดหิน ที่รองทางอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็เหมือนจะมีส่วนที่เป็นอุปกรณ์ในการยกรางนะครับเป็นเหมือนลูกกลิ้ง นะครับทำการยกรางให้อยู่สูงจาก หินที่ผ่านการอัด ลงไปในขั้นแรกนะครับ โดยอุปกรณ์ทั้งหมดนี้ก็จะถูกยึดโยงด้วยระบบ ไฮดรอลิกนะครับแล้วก็อาจจะมีระบบไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ก็จะเป็นสายระยงระยางไปแทบจะตลอดทั้งคันรถนะครับ โดยรถคันนี้ก็จะมีห้องบังคับการ2ด้านนะครับ แต่โดยคาดว่าน่าจะมีห้องบังคับการด้านหนึ่งนะครับที่สามารถ ขับเคลื่อนตัวรถคันนี้ได้นะครับโดยอีกด้านหนึ่งคาดว่าจะเป็นห้องที่ใช้ในการควบคุมระบบ อุปกรณ์ส่วนควบต่างๆนะครับเช่นอุปกรณ์ในการอัดหินหรือในการระบบควบคุม ระบบที่เกี่ยวข้องในการทำงานนะครับ คันนี้ก็เป็นรถที่ใช้ ขอพ่วงแบบอัตโนมัติเหมือนกันนะครับ แล้วก็ใช้ระบบห้ามล้อลมอัดนะครับแต่ว่าตัวท่อหายไปแล้วนะครับเหลือแต่หัว ที่อยู่ในท่าปิดนะครับ แต่ว่ารถอัดหินมันไม่ได้มาแค่คันเดียวนะครับยังมีอีกคันหนึ่งนะครับอยู่ติดกัน นั่นก็คืออน.หมายเลข3นะครับซึ่งเป็นรุ่นเดียวกัน จากโรงงานเดียวกันนะครับซึ่งรถคันนี้ผมก็จะขอข้ามไป นะครับเพราะว่ารายละเอียดก็ เหมือนกับหมายเลข1ทุกประการนะครับแค่ต่างหมายเลขอะไรกันเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวพาไปดูไฮไลท์สำคัญของรถชุดนี้กันต่อเลยนะครับ และนี่ก็คือไฮไลท์สำคัญประจำชุดรถ ชุดนี้นะครับนั่นก็คือรถบลน.หมายเลข1หรือรถโบกี้ล้างหินหมายเลข1นะครับ รถคันนี้ก็ถือว่าเป็นรถโบกี้ล้างหินคันแรกและคันเดียวในประเทศไทยนะครับที่มีการใช้งานอยู่ในนามของ ฝ่ายการช่างโยธาการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ มาดูคร่าวๆกันก่อนนะฮะ ตัวรถคันนี้ก็เป็นรถที่ใช้ขอพ่วงอัตโนมัติเช่นกันนะครับ แต่ดูแล้วขอพ่วงอัตโนมัตินี้น่าจะเป็นขอพ่วงอัตโนมัติแบบเบลเยียมนะครับ และดูเหมือนว่ารถคันนี้จะไม่มีระบบห้ามล้อด้วยนะครับ ก็คือ ถ้าจะทำขบวนนะครับ จะใช้ความเร็วได้ ไม่เกิน 30-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ในการ ถูกลากไปพร้อมกับขบวนรถงานนะครับ โอ้มีห้องเครื่องครับ นี่ก็คือเครื่องยนต์ที่ใช้ในการขับเคลื่อนรถคันนี้นะครับ โดยเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ของ General Motors หรือ GM นะครับ ขนาด 350 แรงม้าที่ 1,500 รอบต่อนาทีนะครับ สูตรระบายความร้อนด้วย น้ำนะครับ เป็นเครื่องยนต์แบบ 12 สูบ V นะครับ วางสูบแบบตัว V นะครับ ตามข้อมูลก็ทราบมาว่าเป็นเครื่องยนต์ GM นะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่ทราบว่ายังใช้เครื่องยนต์ GM อยู่หรือเปล่า นะครับ ก็ คงต้องให้ผู้รู้มา ให้คำตอบนะฮะ แต่ว่าดูจากสภาพเครื่องแล้วดูค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยนะครับ ในส่วนของแคร่ล้อนะครับ ดูจากแคร่ล้อแล้วก็ ดูมีความเหมือนกับแคร่รถสินค้าอยู่นะฮะ เป็นแคร่รับน้ำหนักแบบจุดเดียวนะครับ และชุดนี้คาดว่าจะเป็นแคร่ที่ใช้ในการ รับกำลังจากเครื่องยนต์นะครับ ในการขับเคลื่อนตัวรถคันนี้ให้สามารถขับเคลื่อนได้นะครับ อ๋อ คันนี้มี nameplate ด้วยฮะ คันนี้ก็เป็นรถ ที่ผลิตโดย บริษัท Plasser & Theurer เช่นกันนะครับ ผลิตในปี 1983 หรือปี 2526 นะครับ เป็น Plasser & Theurer รุ่น RM62 ผลิตโดยประเทศออสเตรียเช่นกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนอุปกรณ์ในการทำงานนะครับ ก็จะมีเหมือนกับเป็นสายพานระยงระยาง <laughs> มีอุปกรณ์ระยงระยางเต็มไปหมดนะฮะ ตรงส่วนนี้น่าจะเป็นห้องบังคับการนะครับ ที่ใช้ในการขับเคลื่อนตัวรถคันนี้นะครับ ให้สามารถ ขยับได้นะครับ หรือทำการเคลื่อนที่ได้ในเมื่อเวลาทำงานนะครับ รถคันนี้นะครับจะสามารถทำความเร็วสูงสุดได้อยู่ที่ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเมื่อถูกลากจูงโดยรถงานนะครับ แล้วก็จะสามารถ ล้างหินนะครับผ่านอุปกรณ์ชุดนี้ นะครับ โดยสามารถล้างได้ที่อัตรา 90 เมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตรงส่วนห้องนี้น่าจะเป็นส่วนที่ใช้ในการควบคุมอุปกรณ์ในการล้างหินนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนในการ บังคับหินจากด้านใต้ท้องรถนะครับ ขึ้นมาบนสายพานนะครับที่ อยู่บนอุปกรณ์ชุดด้านบนอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือจะทำการล้างหินด้วย ระบบ process ของเขานะครับซึ่งผมก็ยังไม่เคยเห็นการทำงานของมันนะฮะ นี่น่าจะเป็นสายพานที่ใช้ในการดึงหิน ขึ้นมาล้างนะครับ ทอดยาวขึ้นไปจนถึงด้านบนนะครับ
หน้าอีกหนึ่ง หลังอีกห้า มีสามตัวแล้วอีกสองตัวนี้
ตรงด้านท้ายรถนะครับก็ยังมีเหมือนกับเป็นสายพานอีกชุดหนึ่งนะครับซึ่งจะทอดยาวออกมาเลยจาก ตัวของพ่วงอัตโนมัติของรถคันนี้นะครับ ซึ่งมันจะไปจบที่รถข้างต่ำคันนี้นั่นเองนะครับ ตัวรถข้างต่ำคันนี้ก็คาดว่าจะเป็นอุปกรณ์สำหรับ วางสายพานของตัวรถล้างหินอีกด้านหนึ่งนะครับ ซึ่งก็บรรทุกอุปกรณ์ต่างๆไว้นะครับ น่าจะเป็นรถที่เกิดมาคู่กันนะฮะ เป็นรถข้างต่ำที่ดูแล้วน่าจะมีอายุเหมือนกันนะฮะคันนี้ แถมรถข้างต่ำก็เป็นรถที่ใช้ระบบห้ามล้อลมดูดอย่างเดียวด้วยนะครับก็ คือพูดง่ายๆถ้าจะทำขบวนนะครับก็คือต้องไปด้วยกันแบบไม่ต้องต่อท่อนะครับเพราะว่า รถงานด้านหน้านะครับเป็นระบบห้ามล้อลมอัด 100% นะครับในขณะที่คันนี้เป็นรถลมดูด 100% นะฮะ และดูเหมือนกับว่าคันนี้จะไม่มีหลักฐานอะไรบ่งบอกเลยว่าเป็นรถหมายเลขอะไรนะฮะ จะมีก็เพียงแต่ร่องรอย แถวๆนี้นะครับว่าอาจจะมีการระบุน้ำหนักเฉยๆนะฮะแต่ว่าไม่ได้บอกว่าเป็นรถ หมายเลขอะไรหรือเป็นรถ ที่จำแนกไว้ว่าเป็นรถรุ่นอะไรนะครับไม่มีหมายเลขบ่งบอกเลยแม้แต่นิดเดียว นะครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการรีวิวรถไฟ EP ที่ 85 ตอน ชุดรถบำรุงทางหนักงานล้างหิน ฝ่ายการช่างโยธาการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งรถชุดนี้ก็มีเพียงชุดเดียวเท่านั้นในประเทศไทยนะครับ และรถล้างหินที่อยู่ตรงหน้าผมนี้ ก็เป็นรถล้างหินเพียงหนึ่งเดียวของประเทศไทยด้วยเช่นกัน นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ เราได้พบเจอกันนะครับ หลังจากที่ ก่อนหน้านั้นมันจะไปประจำอยู่ที่สถานีอยุธยานะครับ แต่ว่าครั้งนี้ก็ถือเป็นโอกาสอันดีนะครับ ที่รถชุดนี้จะได้มาทำงานในเส้นทางสายใต้ นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องคนรักรถไฟทุกคนนะครับ ที่ติดตามและรับชมคลิปนี้มาด้วยกัน นะครับ ก็ขอฝากช่องทางการติดตามเหมือนเดิมนะครับ ทั้งใน Facebook Fanpage นะครับ SRT Thai Railfanning คนรักรถไฟ แล้วก็ TikTok กับ Instagram เหมือนเดิมครับ Thai Transporter_TH ก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Follow เป็นกำลังใจให้ รีวิวดีๆแบบนี้ยังคงอยู่ด้วยกันไปอีกนานๆนะครับ สำหรับวันนี้รีวิวรถไฟ EP ที่ 85 ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน ตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ